อันนี้ก็จะเป็นข้าวเมื่อคืนนี่ที่เพิ่น ปั้นตอนกลางคืนเลยเพราะว่าเพิ่น รถปั้นเพิ่นมาแต่เมื่อคืนแล้ว นี่ก็เป็นตอนเช้าที่เราเริ่มปั้นกันอีกรอบนึง นี่เนาะลุงคำ <laughs> ลุงคำฝากไปติดตามลุงคำเลยเนาะ ลุงคำ Channel นี่เป็นข้าวเพิ่นเนาะแล้วก็ ลูกสาวเพิ่นกับน้องครีมอายุ16ปีที่เฮาถ่ายมาก่อนเนาะ เพิ่นกำลังของข้าวมัดข้าว <laughs> แบกข้าวก็ได้พี่น้องเก่งขนาด นี่เนาะข้าวประมาณ40กว่าโล ยกเองเลย ลมก็แฮง เดี๋ยวเรามาเบิ่งน้องครีมอันของเข้า แม่น้องฟ้าใสก็มาแล้วก็น้องฟ้าใส ลูกชายลูกสาวค่อยบ่แม่นลูกชายเนาะว่าผิด เดี๋ยวเรามาเบิ่งข้าวเนาะ ข้าวก็งามขนาด มัดข้าวเองโจมข้าวเองเนาะแล้วก็เพิ่นก็สามารถขับรถไถแก้ข้าวเมื่อส่งอยู่เฮือนก็ได้พี่น้องถือว่าเก่งขนาดเลย นี่เนาะโจมข้าวเอง ถือว่าแห้งดีขนาด อันน้องคิมเพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube คือกันเนาะไผเบิ่งก็ สามารถไปติดตามช่องเพิ่นได้เนาะชื่อว่าคิม Channel แต่ว่าเบิ่งลุงคำขนเข้า โอเคทุกคนก็สิประมาณนี้เนาะก็หลังจากที่ปั้นแล้วข้อยก็สิเอาเข้ามาส่งอยู่เฮือนพุ่นแหละแล้วก็สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนำ โอเคทุกคนหลังจากที่ปั้นแล้วแล้วก็ ตอนนี้ก็สิได้ ขนข้าวขึ้นรถไถแล้วแก่เมือ ไว้อยู่เล้าอยู่เฮือนเนาะ นี่ก็กองฟางใหญ่เลยสูงส่ำภูเขาพู้นแหละ ข้าวก็ได้อยู่ประมาณ100ปลายสอบ ในรอบนี้100ปลายเกือบ200สอบ แก่เมือนี่ก็หลายเที่ยวอยู่พี่น้องเพื่อสิเบิด ก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการ แก่ข้าวเมือและก่อนอื่นเราก็ตอนนี้ก็พักกินข้าวเที่ยงก่อนเนาะก็ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะ โอเคเนาะตอนนี้ก็ เห็นเพิ่นไล่ขุดหนูเนาะหนูซิงออกจากกองข้าวแล้วก็แล่นเข้ารู ได้หลายตัวเติบ ขุดหนูซิง ได้แล้วหนู จับเอาจับเอา ครบดอก เฮ้หนู เอาได้ไหมเอาได้ไหม เฮ้ยได้อีกแล้ว จับคอมันแน่นๆเออโอ้เก่งเลย ได้มาก่อนมาก่อน
มาพี่
เดี๋ยวมาก่อน นี่ เออ ลองหางขาดเออได้แล้ว แต่หลายตัวเติบ
โอ้ยังอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ยังมีอีกอยู่โอ้หลายเลย เบิดคอกเลยได้เบิดเลย
นี่ยังอยู่
เอาอีกเอาเลยเอาเลย
ตัวใหญ่ตัวนี้
เอาเสียมหนีบขึ้น
นี่เมียน
หนูซิง ไปปิ้งกิน
เฮ้ยมันคือยังไงนะหนูมันกินข้าวมาตอนนี้ยังไงได้
พูดอีกพูดพูด
เลย
เออล็อกตีน
ตอนนี้ใหญ่ตอนนี้ใหญ่เอามาขาดแม่ขาอีพาใช้สิจับ
ยังได้หูพูด
เอาอีกเอาอีกยังมี
ตีเท่าไรเฮาเนี่ยสิตีดิ
โคตรโคตรโคตร
หูอยู่หันก็จักว่ามีอีก
ไป
มาไหนกู
เอาแม่เอาคมมือ
ได้แล้วได้แล้ว
ลายอันนี้
พูดอีกโมพูด
ระวังตีน เบิ่งทารัดทางนี้ที่ถ่ายทางนี้
เบิด
ไปแล้วพวกทางนั้นพวกนั้นมัน จบเลย อยู่นี่บ่
นี่ถอดแป้งนี่เริ่มนี่โอ้นี่ถอดแป้งขึ้นมานี่นี่ เออนี่
กูไม่ได้แม่ที่นี่มา ขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
โอเคแล้วล่ะ
อ๋อต้องไงหนึ่ง
แม่มัน
นี่นี่นี่ตัวนี้ก่อน
ยังอีกตัวหนึงยังอีกตัวหนึง
ตรงนี้ตัวหนึ่ง3 4 5ตัว นี่นี่นี่
มันที่ออก
แม่
เชื่อมอัดก็เลย ลูกมันอันนี้ลูกมันอันนี้
ใช่ไหม
เอาแม่โอ้โหไปแล้ว เอาแม่ตุ้ยเอาแม่ ไปแล้วจัดการแล้ว แม่ นี่ก็เกือบเทียบชอบกู
ยังพี่ โอ๊ย ได้แล้ว
นี่เลยนี่ควายมันนะ พี่ไปขุดทุกคน
ไปเลยป่ะ ยังตัวหนึ่งนะ
มาขุดมามา เอาแม่
ได้แล้ว
นี่หนูเราไปพี่น้องทั้งหลาย
หนูชิง
หนูคุกบักไงเนี่ยครับขอบมือ
มีเบิดมันเข่าเบิดทุก
เข่ามันยากเนาะ
แม่น้ำเปลว นี่ตัวนี้ก่อน เฮ้ย มากินข้าวปุ้น ไปเสียใส่
หลังจากที่ปั้นข้าวแล้วก็มากิน ปั้นกระปุ้นบัดจากกินปั้นกระปุ้นแล้วแล้วก็จังกินข้าว
ชัดนะ คักอะไรเลยพี่น้อง
มีสองทาง
มาในน้ำคือเก่า
ทางนั้น
ยำยำย
กลุ่มหนึ่งทางพี่กลุ่มหนึ่ง
แต่งให้อีโมอีเมเนี่ยไว้
รูปแล้ว
ห่อแล้วมันเต็มนี่
รูปแล้วเขา
ยังจักได้เท่าไหร่
ได้บอกประมาณ200 มัด
โอเคเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ขออนุญาตกินข้าวกับปุ่นก่อน
เอาไป
ยกเข้าขึ้นก็ได้เนาะ
หยุดหยุดหยุด
รถแก่เมื่อสองคันเลยรถไถ ใส่เทื่อละ20 สอบ
ตั้งให้นี่ ตั้งสามสอบ
20 สอบนี่ก็ประมาณโตนหนึ่ง สอบหนึ่งตกอยู่ประมาณ40 โลหรือ30 ปลายโลประมาณนี้
ชิดเข้ามา นอนเลย งานตั้ง นอนไปแบบนี้นอนยาวเลยเออ ตาขวาเดิน หยุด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 
สองคนนี่ไปแห้งกว่ากัน
จะแข้งจะแข้ง เอาจะแข้งเลย
ผู้หญิงนี่ก็แห้งเนาะ
เอา
เราจะตัดลงบาทเดียว
บ่สู้กระเทยดอก
เออ
ภาษายกดู
ผู้ชายอยู่
ไปลองยกดูยกแข่งผู้หญิงดู <laughs>
มา
มาถ่ายบอกเพื่อโอ้ย
ดูกัน
พอดบ่เช้าอ่ะ
เอาทำสิยกขึ้นมา
ชาสอบแล้ว
อันนี้แห้งกับเทกหัว
มันสูงแล้วยกเงี้ย
โอ้แฮร์รี่แสดงว่าเรากินเหล้าคือกัน
จะเผาเลย
ไอ้ยักษ์ชอบ
เอามา
ไปอีกใส่กลางบ่
นี่
ไปทางกลาง
สอบสอบ
นับเลยเด้อนับเลยเด้อ
เท่านะ ยังมาพี่
สอบนับ
ชอบหนึ่ง ครบแล้วบ่ ครบแล้ว
ยังเห็ดอันนี้
ติดรถไถไปเลย ติดรถเอาออก
ติดให้กระแปได้ แปะ
เอ็ดแล้วก็ออกก่อน
รถมาดึงขา
ผู้ยังติดรถไถบัดนี้
ขับไป ขับไปไว้กกบกพวกก่อน รถไถสี่เกียร์เพิ่นก็ขับได้ เก่งขนาด ปกติแล้วที่เห็นแต่เพิ่นขับรถไถคันนี้เนาะรถไถ3เกียร์ธรรมดาแต่ว่านี่รถ ไถ 4เกียร์เพิ่นก็สามารถที่จะขับได้เลย เก่งขนาดเลย ถอยหลังกลับมานี่ ถอยหลังมานี่ ถอยหลังไปก่อนแล้วเดินหน้าไปพุ่น ใส่คันนี้บ่
ขนาดบอก
ใส่คันนี้แหละปะทางไว้หัน คันนี้ก็จะเป็นรถ สี่เกียร์คือกันโครงตาสร้างเนาะ แต่ว่าจักรนี่เก่าแฮงแล้วจักรประมาณ20 ปลายปีแล้ว ก็สิติดยากหน่อยนึง แต่ว่า ก็ให้อันอีกคนนึงติดให้เนาะว่ามันติดยาก พอแล้ว ยานมันไหลยานมัน
คันนี้บ่มีลมมีลมคันนี้แก่ก็ได้
เอาคันนี้ไปแก่อีกเนาะ แก่เมื่อ3คันเลย พอคันนี้ใส่สำหรับไดน้ำปกติ โอเค รอบนี้อัน ลุงคำเราครับสิขับเอง เพราะว่า บ่มีถังมันสิขับยาก รถมันอยากดีด มันสิดีดทางหลัง อันตราย <laughs> เขาเลขมันไปเลยบ่มีเบรกรถบ่มีเบรก บ่เล่ใหญ่มันก็ไว้เลย รถคันนี้สิบ่มีเบรกสายพานแข็ง สายพานตึง
อ๋อบ่เฮ็ดเขานี้เขาเรียน
ปฏิใส่ถังสแลวก็คือถังบ่มีฝาข้าง ถังกันอยู่พุ่นละ โอเคเนาะตอนนี้ฮะก็สิได้แก้เข้าเมื่อเฮือน ไว้อยู่เล่าอยู่เฮือนเนาะกะ น้องคิมเป็นคนขับคือเก่า แก้เข้าซาวไปสอบ เริ่มเดินทางแล้ว เบิ่งวิธีการขับรถ สาวครีมชาแนล
เหยียบต่อได้ ชอบพูดได้
เว้นต่อเลยนะ
จะชอบปะ
บอกว่าเว้นต่อเนี่ย ปล่อยไปนะ แต่แกซองรถจังไว้
เหยียบไม่เงาก็ได้ จะได้กึบเลยไหม
โอ้ น่าจะพาแล้วจี
ที่แล้วค่ะ โอ้ยตกใจ
ตกใจเสียงรถมอไซค์ลูกคำ <laughs> นึกว่ามาตำตัวนี้จะต้องตึม ใส่เกียร์ซองแล้วปะนี่ฮะ ใส่เกียร์สอง แต่สิไวจังหน่อย
คอยเด้อคอยเด้อ ถอยลงเด้อ
ลอยเด้อ
ทางเลยทางเลยทิมเล็งเลย เล็งนะแม่ โอ้ยเล็งจอ
<laughs> ไปเฉย <laughs> หนทางโค้ง หนทางอันตรายนะ เอาเลย ทางข้างหน้าจะเป็นห้วย ก็คือที่ฮอดห้วยแหละพี่น้อง ก็มีอีกรถอีกคันหนึ่งอยู่ทางหน้า น้องกีมก็มาเป็นคันที่สอง เดี๋ยวเรามาเบิ่งคันข้างหน้าวะ การ บืนห้วยปีนห้วยเป็นจังไดเนาะ โอเคตอนนี้ก็ทางลงแล้ว ห้วยก็ประมาณนี้ แล้วก็ทางขึ้น เดี๋ยวถ้า เบิ่งรถ น้องกีมมาก่อน คันแรกผ่านไป แล้ว เดี๋ยวมาบอกน้องครีมให้มา เป็นคันที่สอง มาเลยมาเลย ไปแล้วมาเลย ปิดแล้ว
ลำพังเพื่อน ลำพังเขาจะ ได้คนกินได้ ลำมาเลยแม่ ลำพัง
สายพานบ่ได้มา
ดูอะไรเลย
เดี๋ยวมาเบิ่งการปีนห้วย น้องครีมเป็นคนขับเลยรอบนี้ มาเบิ่งว่าสิรอดหรือบ่รอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ มาเบิ่งมาชมนำกัน
ลำมาข้าวพี่นี่
ทางห้วยขึ้น
ยอดท่ารถขนาดก็บอก ยอดท่ารถขนาดจบ
เหลืออีกรถคันหนึ่ง
เดินไปเลย ขนาดนี้ได้พี่เลย
อีกคันหนึ่งกำลังมา คันที่3ก็ลุงคำเป็นคนขับ โอเคก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันอีก ฮอดเฮือนแล้วก็เฮาสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ใส่เกียร์3เนาะบ่รู้ว่าจะไปได้บ่ ก็คือรถหนัก ต้องออกตัวยากหน่อยนึง คอยเด้อทางหน้าเด้อ มาใส่เกียร์2
เขาเหนียว แห้งเลย
<laughs> คอยไป ใกล้สิฮอดเฮือนแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดบ้าน น้องครีมแล้วก็คือบ้านศรีวิไล บ้านศรีวิไลเมืองจำปอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะเป็นบ้าน ลุงคำ Channel ก็คือบ้านเดียวกันกับข้อยนี่แหละเนาะ น้องครีมเป็นคนขับแต่นาฮอดบ้านเลยก็ไกลประมาณ2 กิโล แต่นาเพิ่นมาเรือน <laughs>
เหยียบขี้งัว
เหยียบขี้งัว
เหยียบขี้งัวเลยเป็นกระแทก
เอ้ย ขี้งัวป่งใส่มือ ปล่อยเด้ออย่าเป็ดได้
ไอ้ช้างไอ้ช้างไอ้ช้าง
โอเค ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนตุงคำเฮือนตุงคำนี่ก็สิมีต้นหมากม่วงแล้วก็ต้นหมากพร้าว นี่เลยเฮือนน้องครีม Channel นี่ก็ทางเข้าทางหน้า แต่เพิ่นสิเอาเข้าขึ้นเล้าเนาะตรงนี้เลย นี่คือต้นหน้าเฮือนเพิ่น แล้วก็มีเดินเฮือน ทางเข้าอยู่นี่ ไปเปิดประตูเลยถอยหลังเข้าบ่ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือสิเอาเข้าขึ้นไว้อยู่ในเล้าเนาะ น้องครีมก็ขึ้นเฮือนเรียบร้อยแล้วก็ สิประมาณนี้เนาะทุกคนกับไฟเบิ้งกับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวโต้ขออัน ตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะไฟเบิ้งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง